คือเอามาให้คุณครูใช้เป็นหลักแล้วคุณครูอยากจะสอนบทเรียนไหน ที่คิดว่าไม่ได้มาตรฐานนะเราก็อิง แล้วก็เอามาสอนเด็กแล้วก็ถ้าจะต้องให้เด็กอ่านก็ซีล็อก เราโหลดได้
ดาวใช่ไหม
เราก็ปริ้นปริ้น
ปริ้นออกมาเลย
หา
นี่นี่บิ๊กซีอ่ะแทนที่จะซื้อขอแท็บเล็ต
เครื่อง ใช่ขอแท็บเล็ต
ได้แล้ว
ขอแท็บเล็ตอาจารย์
ต้องมีคนดูแลนะ
ไม่ไม่ก็แท็บเล็ต
มีมี
ไว้กับอาจารย์
อาจารย์ดูแลได้
ได้ดูแลได้
น่าสนใจ
อาจารย์การดูแลไม่ใช่ประเด็นนะ
ใช่เอาก็มีของมาก่อน
เพราะว่าอย่างที่ว่าโหลดมาได้แล้วถ้าแล้วแล้วพระเณรลูกเณรก็สามารถที่จะ search Google ดูข้อมูลดูอะไรพวกนี้ได้ เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างดีเลยนะ
สองที่แบบสแกนแล้วก็
อืมเอาไหมนะ
เอาได้ เอาเลยครับ
ห้องห้องอะไรห้องอะไร เนี่ยนำร่องห้องอะไร
เดี๋ยวนะ อาจารย์บันทึกเสียงไว้แล้วนะ
ห้องเทคโนโลยี
บันทึกเสียงไว้แล้วว่า
อาจจะแบบเริ่ม
นำร่องสักห้อง
เอาเอาเอามปลายก่อนอะไรอย่างเงี้ย